สนับสนุนโดยบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราในรายการ Worldwide Kids ค่ะ
ค่ะใช่แล้วค่ะวันนี้เราสองคนคิดถึงเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
และเรานะคะก็ยังมีข่าวสารดีๆมาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ข่าวแรกเลยดีกว่านะคะ หลายๆคนนะคะ คงรู้จักฝูงปลาทูน่ากันมาบ้างแล้วใช่ไหมล่ะคะยี่หว่ารู้จักไหม
รู้จักสิคะนับทองยี่หว่าชอบทานมากๆเลยค่ะ
นับทองก็ชอบทานเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าอยู่เราไปดำน้ำอะถ้าสมมติยี่หว่าไปดำน้ำแล้วยี่หว่าไปเจอกับฝูงปลาทูน่าเป็นจำนวนมากอะเป็นยี่หว่าตกใจไหม
ค่ะ ตกใจสิคะนับทองเพราะว่าเราก็ไม่เคยเห็นมันเยอะขนาดนี้
ใช่ค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ตกใจไหมถ้าเพื่อนอยากรู้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปชมภาพนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
Standing next to a colossal tornado of
โอ้โหนับ
นี่ค่ะ
fish has been
นี่
ทอง
making its rounds on the internet.
นะคะเป็นนักประดาน้ำคนหนึ่ง นะคะที่เขากำลังจะลงไปเล่นน้ำปกติทุกวันทุกวันนะ
It has left many people in disbelief due to the sheer magnitude of its wonder.
คะ แต่เขากลับถึงต้องผงะเลยค่ะ
The researcher Octavio Alberto, who captured it all,
ตามในรูปเลยนะคะ ทำไมรู้ไหมคะยี่หวา
assures everyone that it is a
ทำไม ล่ะคะนับทอง
เขานะคะ
natural event and has released the footage to put everyone's doubt to rest.
บังเอิญไป เจอกับ ทูน่าทอร์นาโดค่ะ
He's been witnessing this phenomenon for the last 3 years
ฝูงปลาทูน่าที่รวมตัว กันมากมายจนดูคล้ายกับทอร์นาโดนะ
while working to protect the marine reserves of Cabo
คะ โอ้โห
เยอะมากๆเลยค่ะนับทอง
ดูสิคะ คล้ายๆทอร์นาโดเลยใช่ไหมคะ
Mexico. He explains these are jackfish performing the
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนนะคะ
ใช่ ค่ะ
rituals of their courtship behavior.
โอ้โ
โอ้โห
The conditions happened to be
ห
สุด ยอดเลยนะคะ
just right on this particular day, and after an hour of following the fish around, they
นี่ค่ะ
เยอะจนนับ
โอ้
began to execute this
ไม่ถ้วนเลยนะ คะนับทอง
ใช่ค่ะนี่
display.
โอ้โห
ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
Octavio hopes his images provoke people to start thinking about the
เหมือนว่ามาจ่อ
อัศจรรย์จริงๆเลยนะคะยี่
environment,
ที่นัก
more
หวา
ประดาเลยนะ คะ
specifically in this
มัน
ค่ะ
case, the ocean,
ทั้งน่ากลัวและน่ารักใน เวลาเดียวกันเลยอะ
dwindling fish
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะนับ
populations, the health of marine
โอ้โห
ทอง
ecosystems worldwide, and our role in it all. This stunning video has no doubt helped contribute to his goal, as we can all see what a
โอ้โหเป็น ทอร์นาโดเลยค่ะ ยิ่งใหญ่มาก
มา โดยไม่ได้นัดหมายนะคะ
shame it would be to lose such a magnificent performance.
ใช่ค่ะ
Take a look at Octavio's website in the
เป็นไงล่ะคะเพื่อนๆน่าทึ่งไหมล่ะคะยี่หวาน่าทึ่งไหม
น่าทึ่งมากๆเลยค่ะนับทอง
อ่ะของนับทองเนี่ยน่าทึ่งไปแล้ว แล้วของยี่หวาล่ะ มีอะไรน่าทึ่งบ้าง
มีสิคะ งั้นเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องบันไดเลื่อนกันบ้างดีกว่าค่ะนับทอง
ค่ะ
คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าบันไดเลื่อนเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ถูกสร้างมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้คนในการเดินขึ้นเดินลงนะคะและนับทองลองนึกดูสิคะ
ใช่ค่ะ
ยิ่งถ้าเกิดเป็นบันไดหลาย ๆ ขั้นเนี่ยจะเป็นยังไงล่ะคะ
อืม ก็เดินก็ต้องเหนื่อยแย่เลยสิคะยี่หวา
ใช่แล้วล่ะค่ะ เพราะอย่างนี้คะเขาจึงทำให้เกิดการติดตั้งเปลี่ยนให้มันเป็นบันไดเลื่อนนั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นเหมือนกันนะคะนับทองค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าจะช่วยประหยัดแรงของเราไปเยอะเลยล่ะค่ะนะคะ แต่ถ้าใครเนี่ยได้เห็นบันไดเลื่อนของญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
ต้องตั้งคำถามเหมือนกันเลยล่ะค่ะว่าสร้างมาทำไมนะคะ เพราะว่ามันสั้นมากๆเลยนะคะ จริงๆเราเดินขึ้นเดินลงธรรมดามันก็คงไม่ได้เสียแรงอะไรมากนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ นะคะ นี่คือบันไดเลื่อนที่สั้นที่สุดในโลกเลยนะคะนับทอง
โอ้โห
ซึ่งได้รับการจดบันทึกลงใน Guinness Book มานานมากแล้วล่ะค่ะ ตั้งแต่ปีพ.ศ.
อืม
2532 เกิดหรือยังคะ
ยังค่ะ
ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ภายในลานช้อปปิ้งบริเวณสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินคาวาซากิค่ะ มีความยาวเพียง 84 เซนติเมตรเท่านั้นค่ะนับทอง
โอ้โห
ปกติเราเห็นก็เมตรกว่าค่ะ
เมตรครึ่งค่ะยี่หวาคะอยากจะถามเขามากเลยค่ะว่าเขาจะสร้างมาทำไม
ค่ะ นี่คือบันไดเลื่อนปกติที่เราเห็นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ และเมื่อเขาติดตั้งมาให้ใช้กันแล้วนะคะ แน่นอนค่ะว่าจะต้องมีผู้คนใช้บันไดเลื่อนนี้ให้คุ้มค่าค่ะ และบันไดเลื่อนที่สั้นที่สุดในโลกนะคะ ถูกนำมาพูดถึงในอินเทอร์เน็ตมาหลายปีแล้ว และมักจะได้รับการวิพากษ์วิจารณ์จากผู้คนนะคะว่าเป็นเรื่องที่แปลกดีเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่สร้างบันไดเลื่อนแบบนี้เพียงแค่ 5 ขั้นเท่านั้นค่ะนับทองค่ะ และที่น่าขำเลยนะคะ ก็คือข้างๆบันไดเลื่อนตัวนี้นะคะ มีบันไดให้เราเดินอีกด้วยค่ะ เห็นไหมคะ
ค่ะโอ้โห อือหือ
เจ๋งไหมคะนับทอง
ค่ะแต่ถ้าเกิดเราใช้บันไดธรรมดาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะคะ
ต่างกันมากเลยนะคะนับทอง ค่ะ และยี่หว่าหวังว่าบันไดเลื่อนตัวนี้เนี่ย คุณจะครองสถิติบันไดเลื่อนที่สั้นที่สุดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าคงไม่มีที่ไหนลงทุนแบบนี้อีกแล้วล่ะค่ะ
อืมโอ้โหข่าวของยี่หวาเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะคะจนถึงต้องลงกินเนสบุ๊กเลยอะค่ะ
ค่ะ แน่นอนอยู่แล้วค่ะนับทอง
งั้นเดี๋ยวมาต่อข่าวนับทองกันเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าจะให้พูดถึงเหตุการณ์ไฟไหม้เนี่ยอะเป็นยี่หวายี่หวานึกถึงอะไร
ก็ต้องนึกถึงรถดับเพลิงอะค่ะ
ใช่ค่ะรถดับเพลิงเวลาที่เขาจะมาช่วยประชาชนนะคะเขาจะต้องมาด้วยความเร็วแบบมากๆเลยล่ะค่ะ
ใช่ค่ะนับทองไม่งั้นก็คงไฟไหม้ไปแล้วล่ะค่ะ ถ้าเกิดเรามาช้านะคะ
ไฟครอบเลยล่ะค่ะค่ะวันนี้นะคะนับทองก็เลยจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูวิธีการซ้อมของนักดับเพลิงในยามที่เขานะคะไปช่วยผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ในตึกนะคะและไปดูค่ะว่าเขาจะปีนบันไดได้เร็วขนาดไหนและจะสุดทึ่งเหมือนข่าวแรกของนับทองขนาดไหนงั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ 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 โอ้โหค่ะ
โอ้โห
นับทอง
โอ้โหโอ้โอ้ตายตายโอ้
โอ้โห
โอ้โห
เร็วมากๆเลยค่ะนับทอง
เร็วไหมคะ โหขนาดนี้ซ้อมนะคะเนี่ยยี่หวา
ค่ะ โอ้โห
โอ้โห
แล้วยี่หว่ากลัวมากเลยค่ะ ตอนก้าวบันไดอะค่ะ
มันเสียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดเผลอตกลงไปทำยังไงอะค่ะน้ำทองเพราะว่ามันสูงเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อือหือ
อือหือค่ะ
สุดยอดเลยนะคะยี่หวา
ค่ะ เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะปิดเบรกช่วงนี้นะคะ ยี่หว่าก็มีเพลงที่ตอนนี้เขาฮิตมากๆเลยค่ะนับทอง ซึ่งเป็น เพลงที่มาจากหนังภาพยนตร์นะคะตอนนี้ก็
ค่ะ
รายได้นะคะ ได้ไป 500 กว่าล้านแล้วล่ะค่ะนับทองค่ะ
จะเป็นเรื่องไหนไปไม่ได้ค่ะ นอกจากพี่มากพระโขนงค่ะ
พี่มากพระโขนงค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ และช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
มะนาวนั้นที่ฉันทำหล่นเอาไว้หยิบหน่อยได้ไหม พี่มากอยู่ไหน พี่มากอยู่ไหน พี่มากขา ไม่รู้เธออยู่ที่ไหน อยู่ไกลแสนไกล แต่ใจอยู่ใกล้กับเธอ พี่มากขาเธอรู้ไหม ว่าใจฉันอยู่กับเธอ คิดถึงเธอ ทุกวันและทุกคืน